สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้ในช่วงอัปเดตข่าวสารเกมมือถือใหม่นั่นเองคุณผู้ชมครับเกมที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ก็คือ Rust Mobile กันอีกแล้วนั่นเองนะครับเป็นเกมเอาชีวิตรอดชื่อดังบน PC แล้วก็พัฒนาลงในมือถือโดยค่าย Tencent นั่นเองคุณผู้ชมครับโดยเกมนี้นะครับก็ได้มีในส่วนของตัวอย่าง gameplay กันให้เราได้ชมกันบ้างนะครับเดี๋ยวลองไปชมกันนะไม่ว่าจะเป็นแอนิเมชันเคลื่อนไหวของตัวละครระบบต่างๆภายในเกมนั่นเองคุณผู้ชมครับต่อมานะครับเรามาดูแอนิเมชันการเคลื่อนไหวของเกมนี้กันนะครับก็จะเป็นแอนิเมชันการปีนป่ายแบบนี้นะครับการเก็บของเนาะแล้วก็เกมนี้มีไม้ขี่ด้วยนะครับอันนี้เราสามารถปีนขึ้นมาข้างบนแบบนี้ได้นะตัวนี้เป็น footage จากทางจีนนั่นเองนะผู้ชมครับเราจะเห็นพวกแอนิเมชันกราฟิกด้วยนะครับภาพอาจจะไม่ได้คมชัดแบบ2K 4K หรือว่า Full HD อะไรขนาดนั้นนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับนะก็ตัวเกมนะครับเป็น footage จากทางจีนที่เขาได้ test กันนะครับผู้เล่นทั่วไปไม่มีสิทธิ์เข้ามาได้ test อยู่แล้วเนาะอันนี้เหมือนเขากำลังมาหาอะไรบางอย่างอยู่นะครับเป็นบ้านที่เขาสร้างไว้ตรงนี้หรอหรือว่าเป็นที่เก็บของเฉยๆ เขาปีนเก่งจริงๆนะผู้ชมครับนี่ปีนไปอีกนะ โอ้ย ต่อมานะครับเขาจะลงไปแล้วมั้งอันนี้ปีนนะครับปีนขึ้นไปอีกเหรอปีนขึ้นไปอีกเหรอปีนไปอีกปีนไปอีกปีนอีกปีนเพื่อ เขาจะขึ้นมาข้างบนแบบสุดๆเลยนะครับจริงๆมันเริ่มวนแล้วนะมาหาของนะครับมันจะมีของอยู่ตามกล่องนะเหมือนเกมอื่นๆนะครับ นี่ครับอ่ะลอง test ดูนะมีธนูมีลูกซองนะครับเดี๋ยวเขาจะลงยังไงนี่แบบรวดเร็วนะโอ้ยมีกล่องลับขนาด คือแม่งกล่องแต่ละที่นะจุดโหดๆทั้งนั้นเลยนะผู้ชมครับ เนี่ย อันนี้คือปีนเข้ามาหาของล้วนๆเลยนะครับยิ่งสูงยิ่งมีของดีนะยิ่งสูงยิ่งมีของดี นะครับนี่ ยิ่งสูงยิ่งมีของดีอะไรแบบนี้เรื่อยๆนะครับนะ ต่อมานะครับก็จะเป็นแอนิเมชันการเคลื่อนไหวนะครับนะ นี่ครับมีเพื่อนเราอยู่ตรงนี้นะ ต้องบอกเลยว่าตัว UI ก็เหมือนพวก PUBG อะไรแบบนี้นะครับนะก็เป็นค่ายที่พัฒนาเรารู้กันอยู่นะครับเขาเป็นค่ายที่พัฒนา PUBG Mobile นะครับเขาก็ดึง UI มาใช้แบบค่อนข้างคุ้มนะแล้วก็เป็น UI ที่หลายท่านคุ้นหูคุ้นตากันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับพวก UI ต่างๆของเกมนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับ นี่ครับ มีการขับรถไฟด้วยนะ ถือว่าโอเคอยู่นะครับตัวภาพกราฟิกแล้วก็โดดลงไปนะครับมีอะไรอีกไหมนี่วิ่งคือเหมือนเล่นแล้วมันมีจุดตรงนี้เป็นจุดที่เขา mark ไว้นะครับเขากลับมาบ้านเราแล้วเขาแล้วนะครับนี่ปิดประตูบ้านนะสร้างไว้อย่างแข็งแกร่ง มาจะเป็นในส่วนของตัวการทำลายบ้านนะครับที่จะมีให้ชมกันเนาะตัวนี้นะครับก็จะเป็นเวลาที่แบบไปปล้นบ้านคนอื่นนะครับเราก็ต้องทำลายแบบนี้เลยท่านผู้ชมครับทำลายกันแบบนี้เลยนะ นี่ครับทำลายกันแบบนี้เลยโอ้โหแม่งอะไรจะเวอร์วังขนาดนั้นนะครับนี่ครับทำลายคือค่อยๆทำลายไปบรรยากาศก็โอเคอยู่นะครับเนี่ยค่อยๆทำลายไป เห็นปะทำลายไปทำลายไป ทำลายไปทำลายไป เนี่ยคือเราสามารถทำลายแล้วก็หาของในนี้ได้นะครับ ก็ โดยรวมนะครับรู้สึกว่าจากที่หาข้อมูลแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ตัวเกมนี้มันจะเหมือนตัว PC อยู่ประมาณสัก 70-80% นะครับ คือพยายามถอดมาให้หมดเลยนะ ส่วนกำหนดเปิดให้บริการนะครับ มีข่าวว่าจะเปิดให้บริการที่จีนนะครับปลายปี 2024 ถึงต้นปี 2025 นะครับ ประมาณเดือนกุมภาพันธ์เนาะส่วนเวอร์ชัน global นะครับ หรือว่าเปิดไทยยังไม่มีกำหนดที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่ไทยจะเปิดให้บริการโดยค่ายการีน่าเหมือนกันเนาะ ต้องรอติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าชอบคลิปข่าวสารแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ